สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารบ้านศรีนครินทร์เขตหนองแขม วันนี้เวลา 9:01 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารบ้านศรีนครินทร์บ้านเลขที่ 22/37 ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตหนองแขม สำหรับบ้านศรีนครินทร์ก่อตั้งโดยแพทย์หญิงแอนมารีวานเดนบอเซ่ตรงเที่ยงชาวเบลเยียมโดยทุนทรัพย์จากกองทุนการกุศลสมเด็จย่า เมื่อปี 2535 เปิดรับดูแลเด็กอายุ 3 เดือนถึง 5 ปีจากครอบครัวยากจนในชุมชนกองขยะหนองแขม ต่อมาปี 2559 มีการขยายถนนด้านหน้าส่งผลให้อาคารต่ำกว่าถนน 1 เมตรประกอบอาคารเสื่อมโทรมลงจึงต้องปรับปรุงซึ่งท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามมอบทุนทรัพย์จากกองทุนการกุศลกว.และนายนิธิสถาปิตานนท์ออกแบบปรับปรุงสถาปัตยกรรมและเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อปี 2563 ปัจจุบันมีเด็กไทยเด็กจากประเทศเมียนมากัมพูชาและลาวอยู่ในความดูแล 70 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำวงปลูกผักของเด็กอายุ 3-5 ปีและทอดพระเนตรกิจกรรมปั้นดินน้ำมันของเด็กอายุ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีครึ่ง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการในวาระการเฉลิมฉลอง 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งทรงรับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อปี 2526 และพระราชทานเงินจากกองทุนการกุศลสมเด็จย่าและกองทุนการกุศลกว.นำมาจัดตั้งกองทุนงบฉุกเฉินสงเคราะห์พิเศษเพื่อช่วยเหลือเด็กและผู้ทุกข์ยาก และนิทรรศการครบรอบ 40 ปีของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 โดยคุณครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ ปัจจุบันมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมมีบ้านรับเลี้ยงเด็ก 4 แห่งคือบ้านสมวัย บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ บ้านแห่งความหวังและบ้านศรีนครินทร์รับเด็กอายุ 3 เดือนถึง 5 ปีที่ขาดโอกาส และขยายโอกาสการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กพร้อมไปกับการพัฒนาครอบครัว ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เด็กๆและครอบครัวได้รับผลกระทบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ ได้พระราชทานนมผง นมกล่อง และถุงยางชีพพระราชทานแก่เด็กต่างๆ และครอบครัว ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
วันนี้เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายวศินทร์วัฒนวรกิจกุลนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิชาภาสิงห์นรงค์ประธานสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาตินำคณะกรรมการและเยาวชนจากสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมมอบโล่รางวัลวัฒนทัศน์เชิดชูเกียรติบุคคลผู้สืบสานอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
ทั้งหมดนี้จะเป็นคณะกรรมการของมูลนิธิ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นางบุญญนันท์พนาพิทักษ์กุลกรรมการผู้จัดการบริษัทพิทักษ์ปาล์มออยล์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชวิตยงเห็นเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัทชริตอินดัสทรีจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายโชคชัยแซ่เฮงผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศบริษัท MPB5 ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำหรับใช้ในโครงการวิจัยการฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศ ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์สุชานาชวนิชอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคณะปฏิบัติงานวิทยาการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ดำเนินงานเรื่องโครงการวิจัยฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศผู้ได้รับรางวัลอาเซียน Biodiversity Hero Award ปี 2565 จากศูนย์อาเซียนว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วย นายจรัญคำเงินรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี 2565
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2566 วันนี้เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงเปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2566 ภายใต้คำขวัญ 80 ปีเกษตรนนทรีย์วิถีใหม่ไทยยั่งยืน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นกิจกรรมในโอกาสครบรอบ 80 ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ งานในปีนี้เน้นการมีส่วนร่วมของนิสิตทุกระดับชั้น อาจารย์นักวิจัย และบุคลากรไม่ต่ำกว่า 15,000 คน เพื่อเผยแพร่ความรู้ผลงานวิจัย นวัตกรรมด้านต่างๆ ให้แก่เกษตรกร นักเรียน นิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้นำไปบูรณาการและนำไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพ หรือในการดำเนินชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และมูลนิธิ ให้มีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สินค้าแปรรูป สินค้าอุปโภคบริโภค และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ทั้งเป็นการยกระดับงานเกษตรแฟร์สู่สากล มีการออกร้านของสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศจากทวีปยุโรป อเมริกา และเอเชียกว่า 10 ประเทศ นำสินค้าพื้นเมือง สินค้าท้องถิ่นมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับประเทศพันธมิตรต่างๆในหลายภูมิภาค การจัดงานในปีนี้ยังเป็นต้นแบบสังคมใส่ใจช่วยลดโลกร้อนจัดงานแบบ zero carbon การประเมินปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจัดหาคาร์บอนเครดิตเพื่อชดเชยจนเป็นศูนย์นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้มีการเรียนรู้นอกชั้นเรียนการให้คำปรึกษาด้านต่างๆคลินิกการเกษตรคลินิกอุตสาหกรรมเกษตรร้านค้านิสิตการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมสำหรับผู้ที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้มีการจัดงานในรูปแบบของ Virtual เกษตรแฟร์ 2566 เข้าชมงานได้ที่เว็บไซต์ เกษตรแฟร์.ku.ac.th อีกด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้เวลา 21:37 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดง ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก วันนี้เวลา 10:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่และเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติโดยจัดให้มีพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้มีผู้แทนส่วนราชการต่างๆหน่วยงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยสมาคมชมรมมูลนิธิตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆร่วมในพิธีด้วย องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชรจริยาจารย์เจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารจังหวัดนนทบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชรจริยาจารย์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรที่พระพรหมวชรจริยาจารย์ไพศาลวรกิจการีศรีพัฒนโกศลโสพลธรรมดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี พระพรหมวชรจริยาจารย์อายุ 90 ปีพรรษา 70 เป็นเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวชรธรรมภานีศรีศาสนกิจจาธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ